สิบเอ็ดประตูเมืองงาม เรื่องนามพระสูงใหญ่ ผ้าไหมสาเกตบุญพเวทประเพณีร่วมใจ มหาเจดีย์ชัยมงคล งามหน้ายนบึงพลานชัย ทุ่งกุลากว้างไกลข้าวหอมมะลิไทยโลกลือชา ละน้องอยากชวนอายมา เที่ยวที่เมืองร้อยเอ็ด ผู้สาวงามแท้เด้ อายเอ๋ย ว่าโอละโอละน้ออายเอ๋ยว่าโอละโอละน้ออายเอ๋ยไผ บ่เคยมาเที่ยวเมืองร้อยเกินมาได้เลยมาเที่ยวเมืองร้อยเกินสวยงามหลากล้ำสะดุดตา โสภาผู้สาวแก้มเปิ้นเวินอยากพาอายไปเที่ยวชมหอวดงามสมเดือสูงใหญ่เจินเพลิน บึงพระลานที่กว้างใหญ่เหลือเกินอยากพาอายเดินละคำแลงงามตา ไปไหว้พระวัดกลางมิ่งเมืองวัดบูรพาพิรามลือเรื่องกราบขอพรก่อนลา ผู้สาวร้อยเอ็ดยังคอยเด้อพานำย้อยละคือเพลงเขาว่า ยังคอยอายให้ไม้มาหา สิคอยอายให้ไม้มาหาสาวทุ่งกุลาร้องไห้ใจเดียวสิพาอายเที่ยวทะเลอีสานบึงเกลือ เมื่อทางกำโอ้ยทางกำอีสานคำให้แวโอ้ยมาทางนี้ยามใดให้แวมาตกหลุมหัก เด้ออายรับรองทางบ้านนองไว้บ้านนองบอนสาวซาเลือไกลยี่สิบอำเภองามหลายมาบังเอาเด้ออาย อำเภอเมืองผู้สาวหรือสาวสาเกษตรวิสัยงามตาและยิ้มหวานจริงใจ ผู้สาวปทุมรัฐคนงามจตุรพักษ์พิมานแห่งแต่งามโพดหลายทวัดบุรีให้มาเบิ่งเด้ออายทวัดบุรีก็ให้มาเบิ่งเด้ออายอย่าหลงหำให้ละหำฮีหำโอนผู้สาวพนมไพรใจมันสาวพลทองคือกันละแห่งเป็นตาอ่อนซ้อนโพชัยสาวแก้มอำทำน้องพอกแห่งงามให้อายมาเห็นก่อนสุวรรณภูมิสาวเสลภูมินั่นทอนยันใจสะอ่อนละจนว่าหลงทางเมืองเมืองสวงพลสายอาสามาตคนผู้งามอาลาทั้งสาวเมยวดี สีสมเด็จผู้สาวเชียงขวัญสาวเมืองจังหารบ่ตัวอายอีหลี ทุ่งเขาหลวงสาวอำเภอหนองฮี ทุ่งเขาหลวงทั้งสาวอำเภอหนองฮีหากแท้อีหลีละบ่เป็นคนหลายใจ ลูกพ่อพระลานชัยบ่หลายใจ อาย เคยทางนี้ โอ้ยทางนี้มีใจให้แวอยากเป็นเคยทางนี้มีใจบอกแน่สาวร้อยเอ็ดฮักแท้ เด้ออายอย่าเมินสูงจันเทินโอ้ยจันเทินหัวโหวดใหญ่เป็นจุดหมายอยู่หน้าบึงพลานชัย มองนัดเจอ โอ้ยเด้ออายเออเออเออ เมืองเกตเกษตรวิสัย มายามใดใจหำฮีหำหอนน้ำเสียวน้ำเต้าไหลวอนสะอ่อนเข้าหอมมาลีเลืองงามกำไฟ บ้านฟางเสียงตาไล่ดังเพิ่นเอาบุญฟังลำผู้คนเอาบุญเยี่ยมยามตำบลเหล่าหลวงศรัทธาวัดป่า ชุ่มช่ำลำพระพลาเรื่องเขาในนาโอ้ยตำบลทุ่งทองมือนั้นเคยมีอายน้องร่วมบุญยี่สิบสองตำบลดงครั้งใหญ่ ดงครั้งน้อยพันก้อยไข่มดแดงเสียงขึ้นแห้งๆนั้นเสียงบังไฟแสนถิ่นสิงโค อุดมทั่วแดนพืชพันธุ์งามแสนอยู่ข้างลำเสียวน้อยเสียวน้อยน้อยเสียวน้อยน้อยเสียวน้อยน้อย เกษตรวิสัยผู้ใดมากะฮักเกษตรวิสัยเมืองข้าวหอมมะลิเกษตรวิสัยผู้ใดมากะฮักเกษตรวิสัยเมืองข้าวหอมมะลิเกษตรวิสัย ผู้ใดมากะฮัก มาเอาบุญคักคัก ปราสาทเข้าเดือนสามปราสาทกูกาสิง โอ้ยของจริงโบราณมาห่วมบุญงานกินข้าวปุ้นบุญพระเวทตำบลเกษตรเพิ่นจัดใหญ่จัดใหญ่ ผ้าไม้งามตำบลกำแพงเมื่อกินเขาแลงเคยได้แง่งสวมใส่ เก็บเห็ดป่ามาแกงจำได้ คนมากน้ำใจตำบลโนนสว่าง น้องแวงนั้นลำเสียวน้อยไหลผ่านน้องแวงนั้นลำเสียวน้อยไหลผ่านผู้คนงามเมืองบ้านสะอาดอ้านทินธรรม หันมากำนำออมใหญ่คอมเดิมเริ่มบุญงานดนตาเขาเมามีทุกบ้าน เมืองบัวนั้นงานแข่งเรือยิ่งใหญ่ เมืองบัวนั้นงานแข่งเรือยิ่งใหญ่ลือทั่วไทยเขานามคนเอิ้นธงกุลา บ่ร้องไห้แล้วคือทุ่งกุลายิ้มรื่นยิ้มใสใจชื่นคือคนเกษตรวิสัยมาเด้อเอาบุญมากินข้าวปุ้นงานใหญ่ เกษตรวิสัยไทยมากะฮัก เกษตรวิสัยผู้ใดมากะฮักเกษตรวิสัยเมืองข้าวหอมมะลิเกษตรวิสัยผู้ใดมากะฮักเกษตรวิสัยเมืองข้าวหอมมะลิเกษตรวิสัย ผู้ใด มากะฮัก
แล้วฝนตกลิ้นห้ำย่อย ห้อยขี้ไทยแตกเป็นลาว ขาวดอกไม้ดอกหญ้าคือยามใดเฮ็ดนา เกษตรวิสัยบ่เคยลาวานกาแข้งดอกแห้งฝน คนมาเห็นแม่นสะอ่อนได้หำหอนดอกมาเยี่ยม ได้หำหอนดอกมา เยี่ยม
ทุ่งกุลาเขาเอิ้นทุ่งกุลาทุ่งกุลาเขาเอิ้นทุ่งกุลา
เคยมีน้ำท่าแต่ปู่ย่าตายาย
ยามใดฝนแรงดินแตกระแหงยามใดฝนแห้งเฮาก็มาทำนา
เกษตรวิสัยน้ำท่าเฮาดีสมัยก่อนกี่เอาควายตู้ไปไทยตกกาไว้เป็นไห้เป็นดอนถอนเฮาถอนปักดำหน้าน้ำ
พ่อเฒ่าจำยายสำหัวเติน
พ่อเฒ่าจำยายสำหัวเติน เตินเตินเตินสละเวินเวินเวินสละเวินเวินเวิน
เตินเตินเตินสละเวินเวินเวินสละเวินเวินเวิน
บางคนเอินลงแขกปักดำต้มไก่น้ำตำจอกไปด้วยควายบักตู้มัดไว้อยู่เทียงไทยยำเฟียงเห็นมาแต่น้อยแซ่บบ่หน่อยแม่นตำบักฮุง หุงหุงหุงทั้งปนกุ้งก้อยปูก้อยปลาเสร็จงานหน้าลองลำทำฟอนนอยายนอนอยายนอนอนอยายนอ
คือภาพแต่ก่อนเกี่ยวข้าวเกษตรวิสัย ข้าวเหลืองเต็มใบแล้วเอาขี้ควายปาดลาน
ตีข่าวสนุกขึ้นเล้ากงเล่าสุขสันต์แต่เดี๋ยวนี้นั้นรถไฟเกี่ยวเรา ลุย
จนมาเป็นปราสาทข้าวเดือนสามเหลืองสูงอารามงามแต้มบุญบ้านเฮา
เพื่อบูชาอู่น้ำอู่ข้าว อุ้มชูไทยเฮาชาวนาชาวไฮ
จนมาเป็นปราสาทข้าววันนี้ขอน้องพี่อย่าสิลืมไหล
ขึ้นหาคำบุญเดือนสามยามใดมาชมความยิ่งใหญ่เกษตรวิสัยบ้านเฮา
โอ้ยเดนายทุกมือนี้เขียวเหลืองอารามทุกมือนี้เขียวเหลืองอารามเอารถเกี่ยวตับตามหน้าน้ำหน้าถึงเจิงเนื่องจอยเพิ่นซอยชนประทานเกษตรวิสัยเฮาหมานเขาหอมมะลิล้วนเชิญชวนมาเที่ยวทาน
เชิญเด้อ เชิญมาฟังทั้งพี่น้องพี่ทั้งหลาย ข้าสิยายเป็นก่อน เรื่องราวพ่อหู หันมาดูทางพี่ อีสานเฮาเดาบอน บ่ว่าลำและฟ้อนสะอ่อนโอ้ มวนยิน หมู่ไทยเฮาบ่สิ้น หีดเก่าของหลัง บ่ให้เสียเพพัง ต่อเติมเสริมไว้
ค่ะเสียงทั้งหมดค่ะ ค่ะ ค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นสวน ที่เราปลูกในชุมชนในหมู่บ้านของเราเลยนะคะก็คือปลูกประจำ ในตำบลนะคะทำเพื่อเป็นธุรกิจในหมู่บ้านด้วยนะคะอย่างตัวแทนที่มานี้คุณแม่ก็เป็นกลุ่มแม่บ้านที่ทำเรื่องปลูกผักนะคะ ออร์แกนิกนะคะตรงนี้ก็คือเอามาวันนี้ก็คือถ้ามีท่านผู้ชมมาซื้อเราก็ขายพร้อมขายตลอดนะคะเพราะว่าก็จะมียกใหม่มาได้เรื่อยๆตอนนี้ก็จองไปสามสี่ ชนิดแล้วค่ะก็จะหมดแล้วเย็นนี้นัดรับนะคะค่ะนะคะ ในส่วนของ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ แปรรูปอย่างขบวนแปรรูป ผลผลิตนะคะขององค์การบริหารส่วนตำบลสิงห์โคกจะเป็นสุดท้ายนะคะแต่ขึ้นชื่อก็คือ กายาศาสตร์บ้านจานทุ่งนะคะก็จะเป็นประเพณีศาสตร์เดือนสิบของจานทุ่งหนึ่งเดียวนะคะใน ตำบลสิงห์โคก นะคะแล้วก็นี่คือ ข้าวแตนนะคะก็จะมีนะคะในชุมชนทำนะคะ ค่ะ นะคะ ค่ะรับ รับน้ำได้นะคะอากาศร้อนนะคะท่านคณะกรรมการนะคะ
ยิ้มแสงใจชื่นคือคนเกษตรวิสัยมาเด้อเอาบุญมากินข้าวปุ้นงานใหญ่ เกษตรวิสัยไทยมา กะหา วอนสะอ่อนเขาหอมมาลีเรื่องงามรำไฟบ้านฟ้าเสียงประไลดังเพิ่นเอาบุญฟังลำผู้คนเอาบุญเยี่ยมยามตำบลเหล่าหลวงศรัทธาวัดป่า ชุ่มช่ำลำทับนาเรื่องเขาในนาอ้อยตำบลทุ่งทองเมื่อนั้นเคยมีอายน้องผมบุญอีกสิบสองตำบลดงครั้งใหญ่ ดงครั้งน้อยเพิ่นก้อยไข่มดแดงเสียงขึ้นแห้งๆนั้นเสียงบังไฟแสงถิ่นสิงคงอุดมทั่วแดน ผู้คนงามแสนอยู่ข้างลำเสียวน้อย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  เกษตรวิสัยผู้ใดมากะฮักเกษตรวิสัยเมืองเขาหอมมะลิเกษตรวิสัยผู้ใดมากะฮักเกษตรวิสัยเมืองเขาหอมมะลิเกษตรวิสัย ผู้ใดมากะฮัก มาเอาบุญคักคัก ปราสาทเข้าเดือนสามปราสาทปูกาสิง ไปของถิ่นโบราณมาหวนบุญงานกินเขาบุญบุญเขาเวทตำบลเกษตรเพิ่นจัดใหญ่จัดใหญ่ ผ้าไหมงามตำบลกำแพงมากินเขาแลงเคยได้แง่งสวมใส่ เก็บเห็ดป่ามาแกงจำได้ คนมาน้ำใจตำบลโนนสว่าง น้องแวงนั้นลำเสียวน้อยไหลพา น้องแวงนั้นลำเสียวน้อยไหลพาผู้คนงามเมืองบ้านสะอาดอ้านกินช้ำ หังมาพรำนำออกใหญ่ของเดิมเริ่มบุญงานหลวงปากเขาเมามีทุกบ้าน เมืองบัวนั้นงานแข่งเรือยิ่งใหญ่ เมืองบัวนั้นงานแข่งเรือยิ่งใหญ่ลือทั่วไทยเขานามคนเอิ้นชมกุลา บ่ร้องไห้แล คือทุ่งกุลายิ้มเรื่อนยิ้มใส่ใจชื่นคือคนเกษตรวิสัยมาเด้อเอาบุญมากินข้าวปุ้นงานใหญ่ เกษตรวิสัยไทยมากะหา เกษตรวิสัยผู้ใดมากะหาเกษตร